ครับมาเบิ่งต้มไก่นะครับเด้อสูตรอีสานบ้านเฮาครับ เริ่มต้นด้วยหยังครับ
อ่าใส่ข่าครับตะไคร้ครับ
ใส่ข่าตำไทยใส่หลายบ่
ใส่พอดีครับพอดีไก่ครับนี่ครับ
นี่บ่ ไก่สับไปไปครับนี่ไก่บ้านหรือไก่หยัง
ครับ ไก่บ้านครับ
ขายเองอยู่นี่ได้บ่ครับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
มีหอดไข่ครับ
ไก่ อ๋อเป็นแต่แซ่บแต่ว่า สูตรสูตรใดเนี่ย สูตรสูตรตั้งพี่คือสูตรใด
สูตร สูตรทางยโสครับ
ผสม
บ่บ่สูตรภูไทบ่
ไม่ไม่ไม่ใช่สูตรของภูไทครับ อันนี้ยโสครับ
อ๋อยโส
ครับ
อันนี้ทาน้ำเดือดบ่ครับเนี่ย
ครับผม
ครับ
ทาน้ำเดือดต้มจักนาทียังสิเปื่อย
ประมาณ ถ้าต้มน้ำรอให้มันร้อนก็ประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบครับ แต่พอเอาไก่ลงก็ประมาณที่ไม่ประมาณสามสิบนาทีครับ
อ๋อ อ๋อ อ่าเดี๋ยวเขาถ่าน้ำร้อนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตัดตัดแบบ
เราก็ใส่เนื้อลงไปนะครับ จะมีตับด้วยนะครับ
ไก่กี่ตัวครับเนี่ย
ไก่ตัวเดียวครับ
อ๋อทำไมเยอะจังเลย
มีไข่ด้วยครับ
ใน
นี่ครับ ไข่
อ๋อ ต้มกี่นาทีครับ ประมาณ
ประมาณ สามสิบนาทีขึ้นไปครับ
เราปรุงเลยไหมครับตอนนี้
นั่นนะครับ
ปรุงเลยไหมครับ
ไม่ครับ
รอให้สุกก่อนเลยครับ
ครับ แล้วก็ใส่ทีหลังครับ เราก็จะรู้ว่ามันเค็มหรือมันจางครับ เอาไว้ชิมตอนเสร็จครับแล้วจะปรุงทีหลัง
อ๋อ ตอนนี้รอก่อนนะครับ
รอให้มันเปื่อยก่อนครับ
ประมาณสามสิบนาที
ประมาณสักสิบนาทีครับ
ฮะ
สามสิบนาทีครับ
สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง
ครับ
ครับ เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีเรามาดูกัน
ครับผม
นี่ตักยังครับเนี่ย
ตักมันไก่ครับ
ตักออกทำไม
เพื่อ มัน ไม่ให้เสียรสชาติครับ
อ๋อ
มันนี่มันจะกลบทุกอย่างนะครับ
อ๋อ
มันทำให้แบบน้ำไม่อร่อยครับ
อ๋อ ต้องตักออกหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับไม่นี่ไหมครับ มันจะเป็นจุดเหลวๆเป็นเหมือนน้ำมันพืชนะครับ
แก้วเลือดแก้วเลือด
เดี๋ยวอย่าเฝ้า มันผิดขั้นตอนเขา มันตักยังออกเป็นน้ำมันบ่
อ่า
ครับ น้ำมันครับ
อ๋อนี่เป็นน้ำมันไก่ได้เลยเหรอ
แม่นครับแต่
ใช่ครับ
ไปทอดได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้อีก
แต่ตามจริงไม่ต้องตักออกก็ได้นะครับ
อันนี้
มันมันเนี่ยมันมันกบ มันกบเครื่องปรุงหมดเคยเห็นไหมทอดไข่กบน้ำมันอ่ะเออนั่นแหละอารมณ์นั่นแหละ
อืมเอา
โรงแรมใส่หัวหัวปล่อยหัวหัว
อันนี้อันนี้เอาเสียไปใส่ใส่นี่
ใส่ในหม้อครับ
เสียแก้วบ่
ครับเสียดแก้วเลือดครับ
แก้วเลือดคือมาเห็ดดิบเป็นก้อยเลือดเลย
อ่ะมันบ่คืออันเนื้ออันเนื้อเนื้อเนื้อเป็ดนะครับ
อ๋อมันบ่ได้บ่เอาเฮ็ดเบิ่งเอาเอาใส่
มันสามารถกินดิบได้ รอครับ
รอกี่นาที
ประมาณสิบนาทีครับ
เออ เอามาย่างแรก
ผงนัวครับผงนัว
ผงนัวครับผงนัว
โอ
โอ้ยปานั้น
้ย
ใส่ว่า
อย่าปานั้น
มันได้อยู่
ใส่ไรเสียบไรบ่
อ่าใส่จากปีหนึ่ง
แมนครับ
ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายดิ
เออ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลา ใส่ผู้บาทผู้ใบหลายหลายล้นเบิด
น้ำปลาก็ต้องใส่หลายนะครับมันสีเข้ม
ดูซิมก่อนเนี่ย
ฮะ
พอพอพอ
ใส่อะไรอีก ใส่อีกใส่ใส่พริกบ่
โอ้ยพริกก็จะใส่ดูแท้ ใส่แต่พริกกับบ่ไหวได้ใส่ไปถุงหนึ่งเหรอ
ต้มไก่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 บ้าน
ซิมเบอร์นะครับเป็นไง
ว่าแล้วมันคือทำ
หรือว่า
ท่านเสือดำ ท่านเจ้าเกาะ
เขาขอยิ่งตายวะอาจารย์
บอยมาตายได้รุ่นนี่ ตลกปืนกับบุ่มแล้วรุ่นนี้
เดี๋ยวบ่
ไปหน่อยนึง
นำไปอีกแล้วนั่งจัดไปจานแหลม
เอาแม่จะขอกินเค็มหรอ
พอไหม
อีกนิดนึง ว่าว่า
มันหลายคนว่าน้ำปลานี่ไหม ต้องเกลือพร้อมมันนี่
นี่เลย
เออ
นี่ใบหยังนี่
ใบมะขามครับตอนแรก
ทุกบใส่
มีมะขามเปียกแล้วครับยังไม่ใส่
อ๋อ เป็นไงผ่านมาเขาน่ะ
มาเร็ว
โอ้ผ่านผ่าน
ยอดซิมซิมซิม
บ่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 
เฮ้ยเป็นรสชาติในซิม เฮ้ย คนเพิ่งคนมือใครกันนะ
กินเลย
เอาปรุงแล้วปรุงอีกอ้าวเอา
อีกนานจะนั้นมันกัน
เค็มไหม บัวเค็มบ่
ก็เป็นอย่างซี่
ไปไหน
เนี่ยไหน
นี่ล่ะ
ใส่ยังอีก
เออเออ
ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเอาอันนี้ใส่
ปิดแก๊สปิดแก๊สบานเนี่ย
ไปเก็บเลย
ปิดแก๊ส
หมุนไปทางขวา อืม
เรียบร้อยครับนี่ต้มต้มไก่นะครับ
ถ้ามีจะพักนะ
เดี๋ยวมาเบื้องตอนกินครับผม สูตรอีสานบ้านเฮาครับโดยเชฟเสือดำครับ กับเชฟ เอ่อภูไทครับ
เสือดำเป็นตัวก็จะยิ่งตายอยู่
แล้วก็ ผู้ผู้กำกับวันชาติครับอยู่ข้างหลัง ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากติดตามช่องเลยนะครับ อันนี้ยังเลย
อันนี้อีหยัง
ยังคือ
ใหญ่แมงมุมใหญ่แมงมุมครับ
ยายแมงมุมใหญ่
แมงมุมใหญ่ครับ
เออยายแมงมุมใหญ่
อันนี้แมงย่างซีนครับเนี่ยมันตัวใหญ่
โอ้แม็กยางซีนโอ้คือใหญ่แต่
ตัวใหญ่ก็แมงมุมธรรมดาครับมันนี่ตัวเท่ากำปั้นนี่นะครับ
โอ้สุดยอด เสียวลูกมันมาใส่นี่บ่บัดเลย
เนี่ยครับเดี๋ยวมาเลี้ยงครับ
โอ้
มาเลี้ยงมันจะเบิ้ง
เออ นี่เฮ็ดแล้วแล้วปุ๊บก็มากินต้มไก่อยู่นี่แล้วครับเนี่ยเออ
เนี่ยครับ